แนะนำให้รู้จักกับต้นนี้นะคะ ต้นยางอินเดียดำที่สวนล้านก้าวฟาร์มนะคะ สวนล้านก้าวฟาร์มเราได้รับต้นยางอินเดียดำมานี่ตอนนั้นต้นเล็กมากเลยนะคะ เขามาอยู่กับเราได้2 ปีแล้วนะคะ เป็นไม้ยืนต้นสายพันธุ์เดียวกับต้นไทรนะคะ ด้วยความที่นิยมปลูกในปัจจุบันเนี่ยจึงทำให้ต้นยางอินเดียดำนำมาปลูกเป็นไม้กระถางนะคะ เพราะสะดวกในการตกแต่งและการเคลื่อนย้าย และยังเป็นไม้ฟอกอากาศที่ยอดฮิตอีกด้วยนะคะ ต้นยางอินเดียเป็นไม้ยืนต้นขนาดกลางมีความสูงได้ถึง 10 ถึง 20 เมตร เป็นไม้ไม่ผลัดใบนะคะ ทุกส่วนของต้นจะมียางสีขาวคล้ายน้ำนม ลักษณะของใบของต้นยางอินเดียดำเป็นใบเดียวนะคะ เป็นใบเดียว เรียงสลับเป็นรูปไข่ ขอบขนาดแกมรีใบกว้าง 4-8 เซนติเมตร ความยาวนี่ 10 ถึง 20 เซนติเมตรเลยทีเดียว หน้าใบจะคล้ายแผ่นหนังนะคะ มีความเป็นเงามัน มีสีเขียวเข้มสวยงาม ต้นยางอินเดียดำเชื่อกันในกลุ่มผู้ปลูกว่าจะช่วยส่งเสริมพลังจิตใจของผู้ที่อยู่อาศัย ต้นยางอินเดียดำชอบแสงแดดล่ำไรนะคะ ไม่ชอบแดดจัดนะคะ ควรรดน้ำวันละ 3-5 ครั้ง ต่อวัน ส่วนล้านก้าวฟาร์มเราปลูกต้นยางอินเดียดำในกระถาง โดยใช้ดินปลูก ดินใบก้ามปูนะคะ และควรผสมด้วยปูนขาวปูนขาวเปลือกหอยนะคะ เพื่อกันเชื้อรานั่นเอง เมื่อนำต้นลงปลูกแล้วควรใช้มะพร้าวสับเล็กนะคะโรยหน้ากระถางเพื่อรักษาความชุ่มชื้น ของดินไว้ด้วยนะคะ ส่วนล้านก้าวฟาร์มเราจะนำเสนอต้นไม้ดีมีมงคลในคลิปต่อไป ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้เราสวนล้านก้าวฟาร์มด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ